ก้าวสำคัญสู่ความมั่งคั่ง โครงการมหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลักดันชุมชน พัฒนาอย่างยั่งยืน วันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2567 นายบันดาล สถิรชวาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ มหกรรมความสำเร็จการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมการสร้างช่องทางการตลาด ตลาดนัดสัญจร และเชื่อมโยงการตลาดอาหารปลอดภัย โดยนายกรองศักดิ์ โอยสวัสดิ์ พัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ นางสาวทวีวรรณ เกิดก่อ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมกิจกรรมนี้ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้ง 7 ภาคีเครือข่าย ให้ความช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนเป้าหมายในระบบ TPMAP ปีพุทธศักราช 2567 ทุกครัวเรือน จำนวน 8,035 ครัวเรือน โดยในปีงบประมาณ 2567 จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดสรรงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัด เพื่อดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย โดยใช้ข้อมูลการตรวจสอบครัวเรือนยากจนเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ TPMAP ปี 2567 เป็นกลุ่มเป้าหมายในการเข้าร่วมโครงการจำนวน 800 คน เพื่อส่งเสริมการฝึกอาชีพ สร้างรายได้ แก่กลุ่มเป้าหมายเพื่อให้สามารถอยู่รอดและดำรงชีวิตอยู่ได้ พร้อมทั้งสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อ เหลียวหลังแลหน้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กิจกรรมการจัดนิทรรศการแสดงความสำเร็จการขจัดความยากจน โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่มาร่วมจัดนิทรรศการมากมาย และการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และผลผลิตจากกลุ่มอาชีพครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ที่เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยในพื้นที่ 15 อำเภอ จำนวน 45 ร้านค้า